ครับสวัสดีครับขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราในเช้าวันพุธที่ 28 เมษายนนะครับก็ ให้เราใช้เวลากับพระเจ้าและพระองค์ก็จะ อวยพรเราก่อนที่เราจะทำสิ่งใด นะวันนี้เรามาดูพระคำของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 8 ข้อที่ 28 ถึง 34 มัทธิว บทที่ 8 28 ถึง 34 นั้นเกี่ยวข้องกับ นะผมตั้งหัวข้อไว้ก็คือพระเยซู ชายผีสิง แล้วก็ผี แล้วก็ กลุ่มคนที่4คือชาวกาดารานะครับ ให้เรามาดูบุคคลแรกก่อนนะครับบุคคลกลุ่มแรกก็คือชายที่ถูกผีสิงนะครับ ก็มี2คนด้วยกันพระคัมภีร์บอก ใน 1.1 ถ้าเรามาสังเกตดูศึกษาชีวิตของคนที่ถูกผีควบคุม นะใน 1.1 คือสถานที่อาศัยของเขา ในอุโมงค์ฝังศพนะครับในข้อที่ 28 อันนั้นเนี่ย ไม่เท่ากับนะครับ ในสื่อความหมายอุโมงค์ฝังศพนั้นเป็นภาพสื่อถึงความตาย นะคนที่ นะมนุษย์ที่อยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย นะครับเราไม่เพียงแต่พูดถึงการถูกสิงแต่พูดถึงมนุษย์ทุกคนตกอยู่ใต้อำนาจของซาตานแล้วเรากำลัง ดำเนินชีวิตอาศัย นะอยู่ใน แดนมรณาหรือความตายเรากำลังดำเนินอยู่ใน นะความตายนะครับใน 1.2 เรามาดูคนที่ชายที่ถูกผีสิง เขามีอารมณ์นิสัยที่ทำไมครับดุร้ายนักข้อที่ 28 ผมเองเคยมีประสบการณ์ที่เห็นคนถูกผีสิง นะครับการแสดงออกของเขานั้นรุนแรง แล้วก็ โหดร้าย นะ ดุร้ายนะครับเหมือนกันนะครับคนที่อยู่ภายใต้อานุภาพของมารหรือพวกเราที่ไม่เชื่อในพระเจ้า อารมณ์นิสัยของพวกเราเนี่ยจะเปลี่ยนไป นะครับ เราเป็นคนที่ทำไมครับ ที่ไม่มีมนุษย์เราไม่มีใจที่เมตตากรุณา ไม่มีใจที่ ความรักเหมือนอย่างที่พระเจ้า นะสร้างมนุษย์ให้เป็นและควรจะเป็นเพราะตามแบบพระฉายของพระเจ้าใน 1.3 ครับชายคนที่ถูกผีสิงนั้น เขาไม่เพียงแต่มีนิสัยดุร้ายอาศัยในแดนของคนที่ตายเขายังทำร้าย ผู้อื่นด้วยในข้อที่ 28 จนไม่มีผู้ใดอาจเดินทางนั้นได้ คือแม้กระทั่ง ผ่านในบริเวณนั้นเขาอาจจะทำร้ายมนุษย์ นะทุกคน นะ เพราะฉะนั้น ภาพหนึ่งที่เราได้เห็นในที่นี้ นะครับ เวลาเราเอง หรือเราไม่รู้จักพระเจ้าเราอยู่ควบคุมโดยของ นะครับซาตาน เรามักจะทำไมครับ ทำร้ายผู้อื่น เราจะทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดของเรา การกระทำของพวกเราความคิดของพวกเรา นะครับ ทั้งนี้ก็เพราะเราได้รับ ลักษณะบุคลิกนิสัยที่เกิดมานะตามแบบฉบับของพ่อของเราก็คือซาตานในบาปนั่นเอง ใน 1.4 ครับไม่เพียงแต่ทำร้ายผู้อื่นเขาทำร้ายชีวิต จริงๆในพระคัมภีร์ตอนอื่นบอกว่าเมื่อผีสิงเนี่ยเขาเอาหินมาเชือดเนื้อตัวเอง แต่นี้ในข้อที่32นะครับเขาเองทำไมครับเข้าสิง ในสุกรในหมูจนกระทั่งหมูนี้วิ่งลงไปในหน้าผา ทำไมครับจมน้ำตาย นั่นคือลักษณะนิสัยของ ซาตานนะครับที่ทำลายมนุษย์เพราะในยอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่า มารมาเพื่อที่จะลักฆ่าและทำลาย อันนั้นคือ ลักษณะนิสัย ของคนที่ทำไมครับ ของผู้ชายคนนี้ที่น่าสงสารมากผมยอมรับถ้าเรานึกภาพจินตนาการ เราจะเห็นเลยว่า มนุษย์เรา นะครับแม้ว่าจะไม่ถูกผีสิงโดยตรงแต่เราทุกคนอยู่ภายใต้ อานุภาพและดำเนินชีวิตภายใต้ ความตายและ อำนาจของซาตาน บุคคลที่สองคือผี พระคัมภีร์ใช้คำว่าผีแปลเพื่อให้คนไทยเข้าใจง่ายๆ นะแต่ในภาษาพระคัมภีร์หมายถึงวิญญาณชั่ว นะครับ เพราะวิญญาณชั่วนี้คือใครวิญญาณชั่วคือ ผู้ที่ เป็นสมุนของซาตานคือเป็นทูตสวรรค์ ที่กบฏนะครับ กับพระเจ้าอยู่ฝ่ายซาตานร่วมกบฏกับซาตานด้วยผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะผีนั้น คือวิญญาณชั่ว ที่ร่วมกบฏอยู่ฝ่ายซาตาน วิญญาณชั่วนะครับไม่ใช่วิญญาณของคนตายอันนี้คนไทยแม้กระทั่งคริสเตียนหลายคน มักจะเข้าใจผิด ผมเข้าใจบอกเลยนะ ไม่ใช่วิญญาณของคนตาย ผีที่พระคัมภีร์ใช้แปลออกมา เพื่อให้คนเข้าใจในบริบทของไทยๆแต่ควรจะแปลว่าวิญญาณชั่ว ไม่ใช่วิญญาณของคนตาย ที่จะกลับมาหลอกหลอนคน นะ เราได้เรียนรู้อย่างไรบ้างเกี่ยวข้องกับวิญญาณชั่ว1ครับ 2.1 มันต้อง การที่สิงสถิต ใน 2.1.1 คือสิงในมนุษย์ ในข้อที่ 28 เห็นไหมสิงในผู้ชายสองคนนี้แล้วถ้าเรามองย้อนกลับไปพระเยซูคริสต์ขับผี พระองค์มาขับผีที่สิงอยู่ในมนุษย์ นะครับ คำถามเนี่ยเป็นน่าคิดมากมนุษย์ทุกคนมีผีสิงหรือเปล่าหรือมีวิญญาณชั่วสิงในความเชื่อศาสนศาสตร์ส่วนตัวของผม ผมไม่เชื่อว่านะครับ มนุษย์ทุกคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้ามีผีสิง นะครับผมพูดต่อนะครับยกเว้น คนนั้นนะครับ ถูก ยกให้จากพ่อแม่ เข้าในพิธีกรรมทางด้าน ไสยศาสตร์ นะครับ อุทิศตัวลูกของเขาให้กับพระเจ้าให้กับผีไม่ใช่พระเจ้า ให้กับวิญญาณชั่ว นะโดยผ่านทางพิธีกรรม หรือคนนั้นเองเมื่อเขาโตขึ้นมาเขาตัดสินใจ นะครับ ที่จะยกตัวเอง อุทิศตัวเอง นะครับเล่นไสยศาสตร์นะ แล้วบางครั้งเชิญเอ่ยปากของเราเชิญวิญญาณชั่วเข้ามาสิง นะสถิตผมเห็นคนจำนวนมากที่ เป็นร่างเจ้าเข้าทรงเพราะเขาเองเชิญวิญญาณ มีการสวดใช้เวทมนต์ไสยศาสตร์เชิญวิญญาณชั่วเข้ามา แล้ว นะครับวิญญาณชั่วก็อยู่ในชีวิตของคนคนนั้นจริงๆนะผมย้ำนะครับ ไม่ใช่มนุษย์ทุกคน นะจะมีผีสิงอยู่ แต่มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้อยู่ภายใต้อนุภาพหรือการครอบงำ การครอบครอง ของทำไมครับ ของซาตานหรือวิญญาณชั่ว แต่คนที่ยอมอุทิศตัวยกตัวเอง โดยใช้ปากของเราที่พูดหรือยุ่งเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์วิชาคาถาอาคม คนเหล่านั้นจะเปิดช่องทางให้ ทำไมครับวิญญาณชั่วเข้ามาสิงสถิตอยู่ในชีวิตของนะ วิญญาณชั่วไม่เพียงแต่ สิงสถิตอยู่ในมนุษย์สิงสถิตอยู่ในสัตว์ด้วยเราสังเกตในข้อที่31เขาสามารถสิงอยู่ในอะไรครับ ในหมูได้ นะ ไม่เพียงแต่สิงสถิตอยู่ในมนุษย์ในสัตว์แต่สามารถสิงสถิตอยู่ในวัตถุได้ด้วย นะครับ รูปเคารพนะครับเมื่อเราเองเอาสิ่งใดก็ตามเอาหินเอาอิฐเอาทองเอาต้นไม้ไปกราบถ้าเรากราบไหว้มัน วิญญาณชั่วที่อยู่ในสถานฟ้าอากาศมันจะมาสิงสถิตอยู่ที่นั่นเพราะว่ามันต้องการให้มนุษย์ทำไมครับ กราบไหว้มันอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นระวังครับรูปเคารพต่างๆนะครับนั่นก็คือเป็นที่ที่วิญญาณชั่วนั้นสิงสถิตอยู่ เพราะฉะนั้น 2.2 ครับวิญญาณชั่วมีความเป็นบุคคล ลักษณะความเป็นบุคคลมีคุณสมบัติคือมีอารมณ์ความรู้สึก 2 มีสติปัญญา 3 มีการตัดสินใจ นะ ผมอยู่ในข้อที่ 28 ถึงข้อที่ 32 ผมอยากจะตั้งคำถามให้พวกเราไปคิด ว่า ไอ้ผีหรือวิญญาณชั่วเนี่ย มีความเป็นบุคคลที่มีอารมณ์ความรู้สึก อย่างไร ผีเนี่ยหรือวิญญาณชั่วเนี่ยมีสติปัญญาอย่างไร และมีการตัดสินใจ นะครับ อย่างไรบ้าง ให้พวกเราเขียน นะผมอยากให้พวกเราทำเป็นการบ้านเพื่อเขียนลงไปในไลน์เพื่อเราจะได้มีเวลาที่จะนั่งคิดอ่าน ข้อที่3ครับคือพระเยซูครับ ผมใช้คำว่าพระเยซูเสด็จมา ประสงค์ปลดปล่อยชายคนนี้ เนี่ยชายที่ถูกผีสิงเรารู้ได้ยังไงครับ ในข้อที่18นะครับถอยหลังย้อนกลับไป นะเขาบอกว่าอย่างไรครับ บอกว่าพระเยซูเนี่ยบอก สาวกให้ลงเรือ เพื่อข้ามฟากไป ทำไมพระเยซูไปลงเรือข้ามฟากไป มีจุดประสงค์อย่างไรในข้อที่28ในตอนนี้ ครั้นพระองค์ทรงข้ามฟากมาถึงแดนกา ดาลาแล้วเห็นไหมครับพระเยซูตั้งใจบอกสาวก แผนการเป้าหมายปลายทางของการลงเรือครั้งนี้นั้นก็คือ ไปที่เมืองกาดาลา และไปเมืองนี้ทำไมเพราะเป็นเมืองของคนต่างชาติ พระองค์มาไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐแต่พระองค์มาเพื่อที่จะทำไมครับ เมตตา ปลดปล่อย ชายเนี่ยคนที่ถูกผีสิงนี้ พระเยซูคริสต์นะมาในโลกนี้เสด็จเข้ามา พระองค์ไม่ได้มาเพื่อพิพากษาพระองค์มาช่วย มนุษย์ และปลดปล่อยมนุษย์ให้รอดนะพ้นเนี่ยจากทำไมครับ จากอำนาจของบาป และ ผู้ที่เป็นเจ้า และเป็นอำนาจเหนือบาปนั้นของบาปนั้นก็คือซาตานนั่นเอง นะ พระองค์ทรงปลดปล่อยมนุษย์หรือชายคนนี้ได้อย่างไรใน 3.2 พระองค์ใช้พระดำรัสสั่ง ในข้อที่ 32 ว่าพระองค์จึงตรัสสั่งแก่ผีว่าไปให้พ้น <coughs> เห็นไหมครับพระองค์ใช้พระดำรัส พระดำรัส ก็คือพระวจนะ พระองค์เสด็จมาโลกนี้ นะครับ พระองค์มาเพื่อที่จะช่วยมนุษย์ ให้รับความรอดเป็นอิสระ จากอำนาจบาป โดย ประกาศข่าวประเสริฐคือพระดำรัสของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้านั่นเอง หรือถ้าเราจะคิดอีกด้านหนึ่งพระวจนะของพระเจ้า มีสิทธิอำนาจ ผมย้ำนะครับ พระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่านที่เราฟัง ที่เราเรียนมีสิทธิอำนาจ นะครับ ในมาดู คนกลุ่มที่4ครับชาวกาดาราครับข้อที่33ถึงข้อที่34 4.1 เขาได้ฟังและได้เห็น เขาได้ฟังจากคนเลี้ยงหมูเล่าถึงเรื่องกิจ สิ่งที่พระเยซูกระทำในการขับผี นะ รักษาคนทำไมครับเห็นคนที่ถูกผีนั้นทำไมครับรับการรักษาให้หาย แต่เขาตอบสนองยังไงครับ 4.1 4.2 เขาได้ปฏิเสธ อ้อนวอนนะครับพระเยซู ขอให้พระองค์ไปเสียจากเขตแดนของเขา พี่น้อง น่าเสียดายมากมนุษย์หลายคนที่เห็นความจริงได้ยินเรื่องความจริง แทนที่เขาจะยอมรับ ความช่วยเหลือจากพระเจ้า แต่เขาเองทำไมครับตอบปฏิเสธ เราสังเกตคำว่าไปจากเขตแดนของเขา ไปจากชีวิตของเขา ไปจากไม่เพียงแต่เท่านั้นบ้านเมืองของเขา แต่ลืมมองให้ลึกลงไป เขตแดนอาณาเขต ที่ถูกภายใต้การครอบครองของ ซาตาน และเรารู้ดีว่าผลนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับ เพราะผีมันรู้ นะว่า มาทรมานมัน ก่อนเวลาหมายถึงวันพิพากษาพระองค์กำหนดไว้สำหรับผีด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์และป้องกันเรา ที่เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวข้องกับผีกับไสยศาสตร์ กับวิญญาณชั่ว และรักษาชีวิตของเราให้บริสุทธิ์ ในพระนามพระเยซูคริสต์